สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้มาพบกับคนสวยเด้อจ้ามื้อนี้คนสวยพาพี่น้องมากิน ต้มเส้นตีนไก่ปิ๊เปื่อยเปื่อยอีหลีจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็ใส่ก้อนเลือดน้ำจ้าพี่น้องจ้า เป็นแต่เผ็ดโพดโพพี่น้องมึงเนี่ย ต้มเส้นตีนไก่ผักบ่มีอย่างไรเด้อจ้าพี่น้องจ้าตกแต่งด้วยใบสลัดนะคะแล้วนุกกระพกของง่ายหนูมาละจ้าบักแตง <laughs> มาแตงค่ะแม่ค่ะ มึง มึงเนี่ยเผ็ดโผดโพบักโมบักแตงเพีย อืม ยังกินอะไรล่ะพี่น้องเส้นยาวครับ <laughs> อืม สุดยอด อืม เปื่อยเปื่อยอีหลีพี่น้อง
บอก
แม่ม่านอยากกินเผ็ดพี่น้อง แต่ว่าแม่ม่านกินบ่ได้เฮ็ดบาปกระเทยแห้งความเผ็ดยืนหนึ่งค่ะ แต่ว่าความสวยและความมั่นหน้าหนูก็ยืนหนึ่งเช่นกันนะคะแม่ค่ะ พี่น้อง ระหว่างสนังทีเด้อจ้ากราบขอโทษจ้ะพี่น้องจ้าสอบมันบ่อรรถรสขอทัพพีเลยแล้วกันนะคะ แซ่บ เส้นสองห่อ เอามือซอยดีละ <laughs> มันยังแซ่บ อืม เลอะเทอะ ทีมสาวพจมานจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> ตามหาเจ้าบ่าวเพิ่งได้พออยู่ เจ้าบ่าวในสเปคเหรอคะหล่อรวยสวยใหญ่พอนะคะ <laughs> บ่มีอย่างมากมายนะพี่น้อง <laughs> เริ่มเลย แม่แม่นักบดำสินมากินกับหนูเด้อจ้ะได้ถูกทุกคนแหละ แซ่บ อืม มันพี่น้อง สะออนต้มเตียนตีนไก่หนูปะจ้า บ่ได้กินโดน เอ้ยหล่ะแล้วก็เห็ดแสบแห้ง บ่ได้จะเป็นแม่ค้าทีเนาะ อืม อืมเส้นบ่แม่นน้อยๆจ้ะ ค่ะขอโทษผู้เพิ่นกินสุภาพเด้อจ้ะ อืม อืม แขกรับเชิญหลายแฮะ อืม ตีนเปื่อยมันเออตีนไก่มันเปื่อยอีหลีดิจ้าพี่น้อง แล้วมีแต่ตีนอวบๆ <coughs> อิ่มบ่ล่ะ <coughs> กินตีนแล้วบัดนี้ <laughs> พี่น้องคุ้มเหนือพี่น้องคุ้มใต้มาเด้อจ้างามากินน้ำลูกไผ่เด้อจ้า <laughs> มากินกับเขานะไอ้ต้าปัจจุบันดิ <laughs> อีกระเทยใส่นี่บ่เก่ง <laughs> ปกติใช้มือไม่เก่งนะคะ <laughs> นี่มือที่สองมาซอยก็ดีอยู่ อือฮึทุกคำต้องดูดมือก่อนจะไปน้อง กินผักผักกะติกเกี่ยว เดี๋ยวอีหนูขอสาน้ำก่อนเด้อจ้า พี่น้อง number one ของคำว่า number one ค่ะแม่ค่ะ อร่อยยืนหนึ่งค่ะ ความเผ็ดและความเด็ด อยู่นำกันนี่แหละ แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าด้วยจ้าขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะ <laughs> บ่มีสมัครดอกพี่น้อง <coughs> นั่นนั่น <laughs> บ่แม่นละติ หนึ่งเก้าหนึ่งต้องเข้าแล้ว อืม หนึ่งเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งมันเอียงละ หนูจะให้เบิ้ง เปื่อยจริงๆค่ะ
ให้ดูสวยงามดีขึ้นครับ ราคาค่าติดตั้งไม่แพงขอเชิญครับขอเชิญครับถ้าคุณอยากจะติดตั้งรางรินรางน้ำฝนอยากติดตั้งเต็นท์ผ้าใบกันแดดกันฝนเชิญเรียกรถบริการเราได้เลยนะครับ มาแล้วครับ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  มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ
ต้นหอมหวาน ผักบ่เบิดก็อย่าว่าเถอะเด้อจ้ะ ว่าจะตีนไก่หนูเบิดกับพ่อแห้งเลยล่ะ <laughs> อืม <coughs> จุดถ่ายถ่ายจุดจ้ะพี่น้องจ้ะ มอบให้แด่ผัวเขาทุกคนนะคะ อืม มันบอกไปเหรองั้นก็น้ำ จากแม่แม่ไปด้วยน้ำคำสุดท้ายจ้ะ หนูสิบอกเลยจ้ะว่ามันแซ่บแซ่บ ทำกินนะคะแม่ ที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมเป็นกำลังใจค่ะเด้อจ้ะรักหนูไม่มากขอให้รักนานๆนะคะ บรรยากาศดี ดีจ้ะพี่น้องจ้ะ ทุกคลิปทุกคลิปน้องก็กินหมูมั่งกินแซ่บกินนัวกินแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องจ้ะมันจังค่อยแซ่บเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้นะบ่มีอะไรจ้ะพี่น้องจ้ะพบกับหนูคลิปหน้าเด้อจ้ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า